วัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะที่ไร่ตะวันฉายนะคะ เรามาอัปเดตหนึ่งสายพันธุ์คุณภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงจอมยุทธนาวาค่ะเพื่อนๆนี่จ้าจอมยุทธนาวานะคะ ลูกใหญ่นะคะ ใครที่ชอบลูกใหญ่ size big นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าจอมยุทธนาวาเนี่ยนะคะ เป็นผลสดที่ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะเนื่องจากว่านะคะผลของเขาเนี่ยจะมีความใหญ่นะคะ คล้ายๆกับบาฮีใหญ่นะคะ ผสมกับเจ้าดาฮานนะคะ ประมาณนั้นไหมเห็นไหมคะขนาดความใหญ่ของลูกใหญ่มากนะคะ ลูกนี้เราไม่ได้แต่งผลเยอะนะคะ ปีนี้ยอมรับว่าเราเน้นที่รสชาติเป็นหลักนะคะ เหตุผลเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้กินเมล็ดที่อร่อยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันหลายๆ สายพันธุ์ ซึ่งของทางไร่นี้ประมาณ หก สายพันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะตอนแรกนะคะ ทางต้นต้นนี้เขาเลี้ยงหน่อเนาะเขาก็มาจันนี้จันแรกจันเดียวนะคะ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีจันอื่นๆที่กำลังเข้าสีเลยนะคะเนี่ยค่ะพัฒนาการการเข้าสีของเขานะคะ ก็จะทยอยทยอยสุกนะคะก็คือใครที่ชอบในส่วนของรสชาติเจ้าจอมยุทธนาวาบางคนบอกไม่เคยทานนะคะ ก็ต้องลองแล้วค่ะ เพราะว่าทางไร่ตะวันฉายนี้เราจะเน้นคุณภาพในเรื่องของรสชาติเป็นหลักแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรารับประกันนะเมื่อพูดถึงเจ้าจอมยุทธนาวานี่นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบในส่วนของความบิ๊กบึ้มนะคะลองจากเจ้าตัวบาฮีใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าจอมยุทธนาวานี่แหละค่ะ ก็คือนาวาเดอร์นี่แหละค่ะ ตัวนาวาเดอร์นี่นะคะ พูดง่าย ๆ ว่าเขาจะเป็นผลหน้ากว้างหลังรีนะคะ ออกลักษณะเหมือนรีนะคะ จะคล้ายๆกับทรงของเจ้าดาฮานนะคะ แต่ว่าจะมีความใหญ่กว่านะคะ ในส่วนนี้สำหรับรสชาตินะคะ อันนี้ก็ไม่อยากอดใจแล้วนะคะ ไม่ลังรอนะคะ กัดเลย เนี่ยค่ะเพื่อน ลักษณะเม็ดจะรีนะคะ มันจะหวานคล้ายๆน้ำอ้อยอย่างนั้นเลยค่ะอินทผลัมรสชาติน้ำอ้อยค่ะหวานมากอย่างนั้นเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันด้วยความที่ต้นนี้นะคะ เป็นผลผลิตปีที่สองนะคะ แต่ว่าเป็นการถ่ายคลิปในปีแรกนะคะสำหรับมาทั้งหมดทั้งมวลคือแปดจันนะคะสำหรับปีนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ย้ำเน้นเหมือนเดิมนะคะ ผลผลิตผลสดอินทผลัมนะคะ มีช่วงระหว่างมิถุนาถึงเดือนกันยายนนะคะสำหรับจอมยุทธนาวานี้ก็น่าจะสุกอีกทีประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับจอมยุทธนาวานะคะ ใครนะคะที่ยังไม่มีสายพันธุ์นี้ติดสวนนะคะ ต้องรีบจัดแล้วนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีความบิ๊กบึ้มนะคะ ลูกใหญ่นะคะรสหวานเหมือนน้ำอ้อยนะคะ ตรงนี้ต้องแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ ทางไร่นี่บอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นความภูมิใจสุดๆ อีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมค่ะ ซื้อ หนึ่งกิโลเราแถมให้เป็น หนึ่งจุดสอง กิโลและถ้าเพื่อนๆสั่งถึง สี่กิโลนะคะ เราจัดให้ที่ ห้ากิโลไปเลยนะจ๊ะก็สามารถที่จะสอบถามมาได้พูดคุยมาได้กดลิงก์จองมาได้ ก็สามารถสั่งจองมาได้นะคะ มีเพื่อนคนนึงนะคะ ถามมาว่าในส่วนของการผสมเกสรนี่เราใช้เกสรอะไรในการเข้าผสมแต่ละสายพันธุ์ของเรานะคะ อันนี้ตอบให้ฟังได้เลยนะคะว่า เนื่องจากว่าทางไร่นี้ปลูกเป็นเมล็ดเนาะเราก็จะเน้นการผสมสดนะคะเราไม่สืบนะคะว่าต้นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นใครนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราได้ผลงานคุณภาพจากการคิดและทดลองมาหลายปีนะคะจนได้ความสำเร็จในวันนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆในเรื่องของการทำให้มันรสชาติดีนะคะก็คือความฝาดน้อยลงหรือไม่ฝาดเลยมันมีสายพันธุ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับเมล็ดของไร่ตะวันฉายเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นความสำเร็จที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เห็นคุณค่านะคะในการที่เราทำได้แล้วเพื่อนๆก็อยากจะได้ในจุดๆนี้ปีที่แล้วเราได้หน้าตาที่เฉลยออกมาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเอาเมล็ดจากไร่นี่แหละค่ะไปเพาะต่อยอดนะคะก็สามารถที่จะสั่งต้นกล้านะคะต้นกล้าจำนวนสี่สายพันธุ์คุณภาพนะคะที่เรามีนะคะก็สามารถที่จะแบ่งปันได้ใครที่สนใจต้นกล้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้กับทางไร่นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก หก ห้า หนึ่ง นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับทางไร่ตะวันฉายจะทำคลิปดีๆแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะตรงนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีจ้า